มาแล้วรอบที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
ไม่รู้เที่ยวที่เท่าไหร่แล้ว
หกเจ็ดเที่ยวได้มั้ย โอ้ยนั่งจนปวดดากหมดแล้ว
น้ำลงไปอยู่ข้างล่าง
เอ๊ะอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผู้บ่าวเซล
ใช้รถแรง
นุ้ยถ่ายรถแรงๆถ่ายคันนี้แหละแรงแล้ว
อร่อย สู้
แรงสุดในโบแล้ว
แม่แม่ถ้าหนูจะมีอะไรให้ดู แม่แม่หนูจะมีอะไรให้ดูเอาข้างไหน
<laughs> เขาซ่อมท่อแล้วเหยียบท่อแตกอยู่นะ ไม่รู้รถไหนเหยียบแตกน้ำกระจาย
แม่คะ เอาข้างไหน ป้าเอาข้างป้าเอาข้างไหน ป้าเอาข้างไหน ป้า
เอ้ย
ไม่เอาข้างๆอ่ะ
รูดหลัง
เอาข้างไหน ไหน
โอ้ ไปแบบไหนเนาะ โอ้ โอ้เอียงเกือบตกไปข้างล่างเลยเกือบหงายท้อง โอ้ย
ดูบ้าง
เดี๋ยวพ่อถอยก่อนพ่อมองกระจกไม่เห็น เฮ้ย ปา โอ้ โอ้เกือบตกไปตั้ง2 ล้อเลยนะเนี่ย
เป็นอะไรอ่ะแม่
ไม่มีสลิงอ่ะพี่ สลิง ไม่มีสลิงอ่ะ
แม่เขาเป็นอะไรอ่ะ
อี
แม่รถเขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาถอยผิดที่ไงลูก
อะไร จะลงไปเทข้างล่างใช่ไหม
<laughs>
แม่ขา แม่ขอรถเขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาถอยไอ้นี่ไงลูก ถอยผิด ลงไปนอนแล้วนี่ มีแต่แมคโครละบาทนี่
แม่เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยแม่กระจก
เปิดทำไมลูก
เปิดแล้ว โอ้ โห ขนาดนี้
โอ้ ลงไปอยู่ข้างล่างเลย อีกล้อนึงจะหล่นไปแล้ว
แล้วเขาเอารถกลับยังไงอ่ะ
ดีนะไม่คว่ำลงไปแบบไอ้นี่เลย เดี๋ยวเขาหารถมาดึงเอาไงลูก เดี๋ยวเขาเอาสลิงเอาโซ่มาดึงขึ้น จะดึงได้ไหมเนาะเนี่ย
มันหนักด้วยนะ
ไม่ใช่ต้องเอาแมคโครมาอันนี้บอก
มันหนักด้วยนะ
มันมีดินอยู่ข้างบนไงมันหนัก ใช่คันที่ใส่เต็มกล่องไหมเนี่ย
ล้มต้นไหนอ่ะ แม่ล้มต้นไหนอ่ะ
ไม่รู้น่าจะเมื่อกี้เลยนี่
ฮะ
น่าจะเมื่อกี้เลยเนี่ย ถอยถอยถอย
ต้นไหนกี้หรอ
โอ้ย
โอ้โอ้ ทำไมเขาลงอย่างนี้อ่ะฮะ เฮ้ยขอดูด้วยเฮ้ยขอดู
เอียงแรง
เรื่องอะไร
ไปแรงเกิน
<laughs> ไฟแรงเกิน
รถมันแรงเนาะ
เขาบอกนะ เขาบอกกันนะ
ไม่
เฮ้ยแต่สังเกตรถนี่น่ะเวลาถอยเวลาเอาดินอย่างเงี้ยเขาถอยแรงเข้าแรงนะ
เออ
แบบรถโยกแบบเนี่ยสังเกตอะโอ้โห แรงมากเลย เทดินอะ กระบะแม่งเกือบจะเอียงอะเนอะ ก็ใส่เต็มกล่องเยอะด้วยนะ
เออ
มันเคยจะไม่นี่บอ มันหนักโยกอะไรก็บุ้งเลยเดี๋ยว หาสลิงที่ไหนมายก มาลากเอา
แม่ทำไม มันเจ็บไว้อ่ะ
ดูรถวิ่งเยอะแยะเลย
แม่คะทำไมมันเจ็บไว้อ่ะ
ใครบอกว่ารถวิ่งน้อยวิ่งน้อยอะไร
แม่คะทำไมมันเจ็บไว้
มันโคตัด แทบไม่ทันเลย
<laughs> แม่วางไว้เฉยๆขาว
ฮะ
แม่ทำไมมันเจ็บไว้อ่ะ
แม่เอาเก็บไว้ รถตั้งกี่คันหนอ น้อยที่ไหนล่ะ ดูนั่น เบอร์เงานั่น นู่น วิ่งแทบจะไม่ทันต่อคิวยาวอ่ะ
เออ
เอ้า
นี่วิ่งไม่ทันทำให้โคตักไม่ทันเลย <laughs> โอ้นี่มาจากไหนเนาะนี่
วันเสาร์
คนเสาเหรอ
เออ
คนเสามาทำสะพานมาตรงอันนี้เมื่อกี้
ใช่ทำสะพาน
เออ
มอเตอร์เวย์มั้ง
สามกี่คันแล้วเนี่ย2 3 4 5 โอ้6
โอ้
อุ้ย
เยอะนะ
เยอะเอง โอ้โอ้โอ้โยกโอ้โอ้โอ้ <laughs> ไอคันตรงกลางโยกแรงไงวะ
แม่นั่นก็มีอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีเอ้า
ตกหลุม
โอ้
ทำไมมันเยอะแท้
เขาเอาเสามาลงลูก
เออ
จะทำถนน นู่นอันนั้นอะไรอย่างนั้นน่ะ
เขาทำถนนทำไมอ่ะ
ขี้เกียจ
เฮ้ย เปิดจมูกบอก
เออ
ใช่ไหมเปิดจมูก
ไม่ได้เปิดจมูก
<laughs>
อันนี้ ขี้เกียจ เลย
เอออะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ยกใส่
รถ
ยกใส่บนนี้เลย ไหน
เฮ้ย ง่วงนอน <laughs>
ขับรถเนิบๆในหมู่บ้านง่วงนอน
ไปเล
ขี่
ย
ขี่ในหมู่บ้านมันต้องขี่ช้าไง ไอ้น้องขับช้าไม่ได้นะขับช้าจะหลับ <laughs>
ช้าช้าเกินเหตุ
เออช้าเกินเหตุจะหลับ โอ้ไมโครขุดดิน ดินถมอะ โอ้ไม่มีแอร์ด้วย
อ้าว
เปิดกระจกเปิดโอ้ไม่ใช่สิเปิดประตูเลยแล้ว กระจกหน้ากระจกข้างไม่มีไมโคร ร้อนหน้าดูเลย
ก็ ทำไมมัน ไม่เป็นน่ะแม่ทำไมมันไม่เป็นน่ะทำไมมัน
ดูหน่อยดิ เอาตังค์ไปซื้อไก่หน่อย
ไอ้
ได้อะไรนี่
หายไปไหนอ่ะ
ได้อะไรมากิน
ไก่
กินด้วย
โอ้
กินอ่ะ
หมาจะแย่งนะบัดนี้
เอาแม่
เอาไว้ข้างล่างก่อน
เอาแม่
หิวข้าว ตอนเที่ยงกินข้าวนิดเดียวเอง
เออ
เธอนะ
แม่
กินไก่นิดเดียวเอง
เอาแม่
มันไม่ถูกปาก
อืมไม่อร่อย
แม่